ไปติดตามการพิจารณาร่างบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญรายมาตราของกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่นะคะ ล่าสุดตอนนี้นะคะก็ผ่านการพิจารณาไปแล้วประมาณ 12 มาตรา ติดตามจากคุณวรพัฒน์พัทยากุลค่ะ รายงานสดผ่านระบบ 3G จากโรงแรม Holiday Inn พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะเชิญค่ะคุณวรพัฒน์คะ
รัฐธรรมนูญนะครับก็เตรียมผลักดันให้กลุ่มการเมืองเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้นเพื่อให้กลุ่มคนเหล่านี้เข้ามาปกป้องสิทธิประโยชน์ของตัวเองเกี่ยวกับสายอาชีพครับ นายคำนูณสิทธิสมานโฆษกกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพร้อมนายบรรเจิดสิงคเนติกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและกรรมาธิการยกร่างบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแถลงความคืบหน้าการยกร่างรัฐธรรมนูญนอกสถานที่ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีในวันที่ 2 ที่ประชุมนะครับได้พิจารณาไปแล้วประมาณ 12 มาตราในภาค 2 ผู้นำการเมืองที่ดีและระบบผู้แทนที่ดีโดยมีเรื่องใหม่คือการเปิดโอกาสให้กลุ่มการเมืองเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้นเนื่องจากมองว่าพรรคการเมืองส่วนใหญ่มีฐานเดิมมาจากกลุ่มทุนดังนั้นกฎหมายดังกล่าวจะทำให้กลุ่มการเมืองเกิดการพัฒนาและปกป้องผลประโยชน์ในสายอาชีพของตัวเองได้ซึ่งจะระบุในมาตราที่ 75 วรรคท้ายที่จัดให้จัดขึ้นโดยคณะบุคคลซึ่งรวมตัวกันเป็นสมาคมมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองและได้จดแจ้งไว้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งเท่าที่กระทำได้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดโดยปรึกษาหารือกับกลุ่มการเมืองทั้งหลายตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองครับ
เกณฑ์ของ ข้อบังคับเรื่องกลุ่มการเมืองเนี่ย จะ มีน้ำหนักที่ เบากว่าพรรคการเมือง ทั้งนี้ก็คือเพื่อเปิดโอกาสให้ กลุ่มประชาชนในภาคประชาสังคม ต่างๆเนี่ยที่ต้องการที่จะมี ผู้แทนเข้าไปนั่งอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย สามารถที่จะกระทำได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องจัดตั้งเป็นพรรคการเมือง
นอกจากนี้นะครับยังแก้ไขในมาตราที่ 97 ในกรณีที่ไม่มีทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานวุฒิสภาหรือประธานทั้งสองสภาไม่อยู่หรือไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองประธานสภาผู้แทนราษฎรหรือรองประธานวุฒิสภาสามารถทำหน้าที่ประธานรัฐสภาแทนได้ตามลำดับเนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับเคยมีเหตุการณ์ที่ประธานทั้งสองสภาถูกชี้มูลความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทำให้เกิดคำถามว่าจะสามารถทำหน้าที่แทนได้หรือไม่ดังนั้นการออกแบบกรอบโครงสร้างเพื่อเป็นการอุดช่องว่างของกฎหมายเนื่องจากมองว่าการกระทำหน้าที่และรับผิดชอบหน้าที่ตำแหน่งดังกล่าวถือเป็นเรื่องสำคัญและไม่สามารถปล่อยให้ว่างได้แม้แต่วินาทีเดียวครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการรายงานสดผ่านระบบ 3G การประชุมของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่โรงแรม Holiday Inn พัทยาครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะคุณวรพัฒน์ค่ะ